ย่ามอยู่กับคุณพนุเจ้าค่ะ ย่ามคุณพนุเก็บไว้เจ้าค่ะ
กรุงเทพหนาวหรือเปล่าปอม
ไม่หนาวแล้วฮะ
เอาตอนเราอยู่มันยังหนาวอยู่
ค่ะ ตอนท่านอาจารย์อยู่ยังหนาวหนาวอยู่พอหลังจากนั้นมันก็ ลดลงแล้วค่ะมันไม่ค่อยหนาว
ในวันพรุ่งนี้มันจะเริ่มหนาว จะมีฝนตกด้วย
ท่านอาจารย์บอกพรุ่งนี้จะมีฝนด้วยแล้วเริ่มหนาว
ฝนเหรอ
มีฝนด้วยแล้วก็เริ่มหนาวด้วย
ถ้ามีฝนก็ไม่หนาว ถ้าไม่มีฝนก็หนาว แต่วันนี้มีก้อนเมฆ มัน วิปริต จันสีจะลงไป งานตะไก่ไหม จะลงไปก็ลงไปก็เอาซื่อลงไปก็ได้ ไปอยู่จนเผาเขาโน่นแหละกลับมา วันพรุ่งนี้ก็รดน้ำศพ เอาปัจจัยลงไปร่วมบุญเขาสัก10,000เท่านั้นแหละ โยมปีชาที่ปั๊มน้ำมันก็กลับบ้านไปแล้ว วันนั้น ลูกสาวเขาขึ้นมา เราไม่รู้เราอยู่ไม่มีการ คนเก่าคนแก่ เหลือสมใจ ไม่มี อาโต้ก็ไปแล้ว เหลือสมใจ ตาเต ก็งึกงักงึกงัก มันลำบาก จตุนิมิต มันประจักษ์ ความแก่ความเจ็บความตาย นี่เรียกว่าจตุนิมิตมันประจักษ์ มันประจักษ์อยู่ที่ไหนมันประจักษ์อยู่ที่หัวใจของเรา ฉะนั้นถึงว่าโลกไม่น่าลื่นลม อยู่ไม่นานก็ตาย ไม่ได้ว่าใคร ทุกคนจะต้องไปที่เดียวกัน แต่ผลที่จะไปที่มันมีปัญหา ที่เราจะไปเราจะไปอยู่ตรงไหน บ้านช่องห้องหอเรามีหรือยัง หรือเราจะกลับไปอบายภูมิสี่ ถ้าเรากลับไปอบายภูมิสี่ก็ต้องไปเริ่มต้นกันมาใหม่ กว่าจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์บานี้โอ้โห ถ้าไปไล่นรกมาทุกหลุม ถ้าไปไล่นรกมาทุกแดน เพราะนรกมันมี16แดน แต่ละแดนมันมี16บ่อของการทรมาน นู่น หรือหลุดเข้าไปอยู่ในโลหะ หลุดเข้าไปอยู่ในโลกัตตนรก เรียกว่านิพพานเมืองนรก พวกนี้ไม่มีอายุ เขาเรียกว่านิพพานของเมืองนรก นิพพานของความทุกข์มีแต่ความทุกข์ทรมาน อยู่เป็นมนุษย์นี่ก็เป็นแล้ว ยังไม่ต้องตายมันไปแล้วก่อนนะ พอเราปล่อยให้จิตเศร้าหมองปล่อยให้จิตขุ่นเคือง ปล่อยให้ความอิจฉาริษยา มันก็ไปแล้วไปลงไปในนรกลงไปในอบายแล้ว เราต้องดึงตัวของเราออกมาจากอบายภูมิให้ได้ มาเป็นสักกามาวจรสวรรค์ มีมนุษย์สมบัติเทวโลกสมบัติพรหมโลกสมบัตินิพพานสมบัติ เราจะทำยังไง มาเห็นอะไร มาเห็นความแก่มาเห็นความเจ็บมาเห็นความตาย เมื่อเรามาเห็นความแก่ความเจ็บความตายแล้วเราก็เกิดความสลดสังเวชขึ้นมา ก็มายินดีในอบายภูมิสี่ แต่ทุกวันนี้ถ้าเราไม่เห็นความแก่ความเจ็บความตายมันไปยินดีอยู่ในอบายภูมิ มันมีแต่ความโลภความโกรธความหลง มีแต่ความโมโหโทโส มีแต่ความน้อยเนื้อต่ำใจ มีแต่ความอิจฉาริษยา เส้นทางที่เราจะไปก็คือลงอบายภูมิเลยพวก ถ้าเราจะเป็นมนุษย์สมบัติจิตใจเราจะต้องกว้างขวางเยือกเย็น มีพรหมวิหารสี่ มีเมตตาตนเมตตาสัตว์มีอุเบกขาตนอุเบกขาสัตว์ พรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นี่ไม่เคยคิดในเรื่อง มีพรหมวิหารสี่อยู่ในใจไหม มีแต่เห็นอะไรกูจะฆ่ามึงอย่างเดียว เห็นอะไรก็กินมึงอย่างเดียว เห็นกันก็แยกเขี้ยวใส่กันเลย อะไร คำหนึ่งที่โบราณเขาพูดว่า นักบวชเห็นกันจะต้องถามพรรษา หมาเห็นกันจะต้องแยกเขี้ยวใส่ หมาเห็นกันนี่จะแยกเขี้ยวใส่กันอวดเขี้ยวกัน นักบวชเห็นกันจะต้องถามถึงพรรษา เพราะจะได้กราบได้ไหว้อย่างนี้ ไม่ได้ถามอย่างอื่น ถามเพื่อจะขอกราบถามเพื่อจะขอไหว้ เพื่อจะแสดงความเคารพนบน้อม ซึ่งกันและกัน แต่หมามันเห็นกันมันอวดเขี้ยวกัน ว่าของใครแหลมกว่ากัน แยกเขี้ยวใส่กัน ฉะนั้นเราจะต้อง เป็น ดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ เป็นอากาศ เป็นผ้าขี้ริ้ว เป็นโคเขาหัก โคเขาถอนออก โคเขาถอด หรือเขาว่าโคเขาหัก มันจะไปสู้รบตบมือกับใครเพราะเขามันหัก หมาไม่มีเขี้ยว เสือก็ไม่มีเล็บไม่มีเขี้ยว หมาที่เขามีความ รู้จักอาวุโสรู้จักพันเต หมาจิ้งจอกหรือหมาในหมาโหล เวลามันกัดอะไรได้แล้วนี่ มันจะต้องให้หมาที่มีอาวุโสมากกว่ากินก่อน ส่วนหมาหนุ่มนี่ กินที่หลัง ที่เหลือถึงกิน เขามีธรรมเนียมของเขาเขามีประเพณีของเขา ตัวหมาหนุ่มหมาน้อยนี่จะต้อง คอยกินที่หลังมันเหลือถึงกิน เขายังมีวัฒนธรรมของเขา สัตว์ป่าแล้วเข้าไปศึกษาจริงๆเขามีวัฒนธรรมของเขาเหมือนกัน เขาถึงรักษาเผ่าพันธุ์มาได้จนถึงทุกวันนี้ หมานี่มีอยู่3ประเภท หมาจิ้งจอกหมาในหมาโหล เคยเห็นหมาโหลครั้งหนึ่งอยู่ที่ทุ่งใหญ่ อยู่แถวเซซาโวหรือยังไง ตัวมันก็เท่ากันกับหมาล็อกไวเลอร์ แต่หน้าตามันโอ้โห น่ากลัว ถ้าเห็นกลางคืนนี่ มันอยู่เป็นฝูงเหมือนกัน หมาพวกนี้จะอยู่เป็นฝูง หมาโหลหมาจิ้งจอกหมาในพวกนี้ก็อยู่เป็นฝูง แต่เขามีวัฒนธรรมของเขา ฉะนั้นวิธีคิดของเรา เราจะคิดยังไง เราจะดึงตัวเราออกจากอบายภูมิยังไง ถ้ามันเหมือนกับดิน มีความรู้สึกเราเห็นเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ ตัวของเราความเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขาเราไม่มี เรามองไปที่ไหนเราก็ไม่เห็นมีคนมีอะไร อันนั้นก็เป็นธาตุดินอันนั้นก็เป็นธาตุน้ำอันนี้ก็เป็นธาตุลมอันนี้ก็เป็นธาตุไฟ อันนี้เป็นอากาศธาตุวิญญาณธาตุแค่นี้ มาประชุมกันอยู่ก็ทำงานไปชั่วระยะหนึ่ง มาสร้างบารมีเพื่อจะไปวัด เพื่อจะดึงตัวออกจากวัฏฏะ ความปรารถนาของทุกๆคน แต่แล้วเรา เชื่อตัวเราได้แค่ไหน ที่เราเดินอยู่ในหลักของมรรค จิตมันตกอยู่ในหลักของมรรคหรือมันตกอยู่ในมิจฉาทิฏฐิ ถ้ามันตกอยู่ในมิจฉาทิฏฐิก็คือความเห็นผิด เห็นผิดจากทำนองคองธรรม อย่างเห็นจะผิดจากจตุนิมิตของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ท่านเห็นจตุนิมิต เห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตาย ท่านก็ถามนายชนะนายสารถีว่า เราจะต้องแก่อย่างนี้ไหมเราจะต้องเจ็บไข้ได้พยาธิอย่างนี้ไหมเราจะต้องตายอย่างนี้ไหม ตาย เมื่อก่อนท่านไม่รู้จักคำว่าตาย เพราะท่านอยู่ในปราสาทราชมณเฑียร ท่านอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ไม่มีคนแก่ไม่มีคนเจ็บไข้ได้พยาธิในพระบรมมหาราชวัง ไม่มีคนตาย มีแต่คน รุ่นราวคราวเดียวกันกับพระโพธิสัตว์หรือรุ่นน้อยกว่า น้อยกว่าพระสิทธัตถะอายุน้อยกว่า ฉะนั้นก็เลยไม่เห็นว่ามีคนแก่คนเจ็บคนตาย ก็เลยไม่รู้จักคำว่าตาย ไม่รู้จักคำว่าแก่ ไม่รู้จักคำว่าเจ็บไข้ได้พยาธิ มาในยุคปัจจุบันนี่ ใครก็ตามที่ว่าไม่เคยเจ็บไข้ได้พยาธิไม่เคยเจ็บป่วยไม่เคยเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาว ไม่เคยป่วยไม่เคยอะไร ลองถามดู ถามตัวเองที่ผ่านมาดูว่าที่เราผ่านมานี่ใกล้ตายเกือบไปกี่ครั้งกี่คราว แต่กรรมมันยังเลี้ยงอยู่มันเลยไม่ตาย พอกรรมมันเลี้ยงอยู่มันก็เลยไม่ตาย ฉะนั้นในเมื่อกรรมมันเลี้ยงอยู่มันก็เลยไม่ตาย อายุไขยังมีอยู่มันก็เลยไม่ตาย การเจ็บไข้ได้ป่วยไม่รู้คราวแล้วคราวเล่า มาลาเรียขึ้นสมอง สลบไปเลย แต่ไม่ตาย สลบไปประมาณ7ชั่วโมง8ชั่วโมง ตั้งแต่6โมงจนถึงตีสอง 8ชั่วโมง พอรู้สึกตัวมันฟื้นกลับมา จับดูแขน จับดูแขนข้างซ้ายข้างขวาเรานี่ ยังไม่ได้พบใหม่ ยังไม่ตายนี่ใช่ไหม พอฟื้นกลับมา แล้วก็ หิวน้ำ ฉันน้ำ ไม่ตายนี่ นึกว่าตายไปแล้ว มาเป็นไข้มาลาเรียขึ้นสมองปี 2514 แล้วก็มาเป็นมาลาเรียอีกทีหนึ่งก็ปี 2524 มาเป็นอยู่ที่นี่ ฉะนั้น 24 26 26มาเป็นหัดเยอรมันอีก มีแต่บักหนักๆทั้งนั้น มาลาเรียนี่อย่ามาพูดเลยบักหัดเยอรมันนี่โหหนักกว่ามาลาเรียอีกว่ามันหนักแล้วบักหัดเยอรมันว่าหนักแล้ว บักโควิดนี้หนักกว่าหัดเยอรมันอีก มันหายแล้วมันไม่ยอมหาย บักโควิดนี่ มันหายปกติอยู่แต่พอเวลาเราเคลื่อนไหวร่างกายเราเดินเราอะไรต่ออะไร มันเหนื่อยง่าย มันถึงว่ามันหนัก มันหนักกว่าบักโควิดไอ้มันหนักกว่าบักหัดเยอรมัน นึกว่ามาเรียหนัก มาเจอหัดเยอรมันเข้าไปก็ หนักเหมือนกัน แต่พอมาเจอบักโควิดเข้าไปหนักกว่าบักหัดเยอรมันอีก มีแต่บักหนักๆลองถามตัวเองดูว่าที่มันรอดมาอยู่ทุกวันนี้เพราะ อายุไขมันยังมีอยู่ เพราะกรรมมันยังมีอยู่ ทั้งกรรมทั้งอายุไขก็ยังมีอยู่อุปฆาต โลกปัจจุบันทันด่วนก็ยังไม่ถึงคราว เป็นเรื่องของกรรมธรรมดา มันน่า ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ตื่นเต้นอะไร ตื่นเต้นว่าถึงวันหนึ่งเราจะต้องไป กับของที่เรามีอยู่สมบัติที่เรามีอยู่ พอหรือยัง เราได้สมบัติอันเลิศอันประเสริฐหรือยัง คือนิพพานสมบัติ หรืออริยสมบัติ หรือเราจะไปหาสมบัติอะไร จากที่ไหนอีก เรามาหาดูที่กายของเรา มาหาดูที่วาจาของเรามาหาดูที่ใจของเรา กายวาจาใจของเรามันเป็นปกติหรือยัง มันปกติเพราะเหตุอะไรถึงได้ปกติมันไม่ปกติเพราะเหตุอะไร เราไม่ต้องไปพูดนะคนอายุมากอายุน้อย อย่างตาไก่อายุน้อยกว่าพ่อตาตั้งเท่าไหร่เกือบรอบไม่ใช่ พ่อตาไปเท่าไหร่พ่อตานี่จะ90จะใกล้100แล้วมั้งพ่อตาตาไก่ เพราะมันเหลืออยู่คนเดียวรุ่นเดียวกัน พวกทหารอากาศรุ่น เกษมงามเอก ประเสริฐไก่แก้ว อะไรพวกนี้ก็ มันเหลืออยู่คนเดียว สมพรทองโสพล รุ่นเดียวกัน ประเสริฐไก่แก้ว เกษมงามเอก ตะไก่ พอตาก็อายุจะรอบหนึ่งนู้นละมั้งแก่กว่าตาไก่ เพราะมันจะ90ใกล้100แล้วมั้ง พวกนี้ตายไปก่อนตายไปเมื่อ19 ปีก่อน เพราะตั้งแต่เราลงไปอยู่มณีการพวกนี้ตายหมดแล้ว พวกเกษมงามเอก สมพรทองโสพลพวกนี้ตายไปหมดแล้วกับประเสริฐไก่แก้ว เพราะตั้งแต่เราไปสร้างวัดมณีกันก็19 ปีแล้ว มีคนนี้คนเดียวที่มา พอตะกวด ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติวิธีการที่จะจัดการกับตัวเอง เราต้องเอามรณานุสติเป็นข้อเตือนใจเรา เราหาอริยสมบัติพอหรือยัง เราอย่ามาพูดเลยเรื่องโภคสมบัติ เรามาพูดกันเรื่องอริยสมบัติ ถ้าเรายังไม่มีอริยสมบัติในใจของเรา ถ้าเรายังยินดีในโภคสมบัติอยู่ อันนั้นก็เป็นทางที่จะลงไปหาอบายภูมิอีก พอถึงคราวที่จะต้องจุติภพ จะมาพูดถึงเรื่องบุญเรื่องกุศล ว่าตัวเองทำมามากมายมันไปไหนไม่มาช่วยเรา มันจะช่วยได้ยังไงเราทำกรรมมาแล้วกี่ภพกี่ชาติ เรื่องบุญเรื่องกุศลก็เป็นเรื่องบุญเรื่องกุศล แต่เราทำให้มันเป็นละหุกรรมได้ไหม ต่อเมื่อเราทำให้มันเป็นละหุกรรมก็คือใจเราไม่ติด ในอบายภูมิใจเราไม่ติดใน โลกียสมบัติ ใจเราไม่ติดใจเราไม่คล้อง ใจเรายินดีในอริยสมบัติเท่านั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นมาเราก็ยินดีอยู่กับ อริยสมบัติ มันถึงจะกลับไม่กลับมาหาอบายภูมิอีก ฉะนั้นวิธีคิดมันแตกต่างกัน การทำบุญสุนทานการทำอะไรต่อมีอะไรต่างๆเป็นการกำจัด มัจฉริยะความตระหนี่เหนียวแน่นต่างหาก การกำจัดความโลภความโกรธความหลงต่างหาก มันคนละเรื่องกัน ฉะนั้นเมื่อมันเป็นคนละเรื่องกันแล้วบัดนี้เราจะมา การทำบุญ ก็เป็นการ ให้สิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสต่างหาก ไม่ใช่เราทำบุญเพื่อจะได้ไอ้นู่นได้ไอ้นี่ ไม่มีทางที่มันจะได้ มีแต่มันจะสิ้นไปแห่ง อาสวะกิเลสเท่านั้น การทำทานการรักษาศีลการภาวนาเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลส ถึงเรียกว่าการทำบุญ แต่ถ้าเราทำบุญเพื่อความโลภความโกรธความหลง มันก็ตกไปอบายภูมิอีก เราอยากได้ลาภอยากได้ยศอยากได้อะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้ มันก็จะกลับไปหาอบายภูมิ เพราะความหลง เรารักษาศีลเราภาวนานี่ก็เหมือนเราภาวนาเพื่อความเป็นไปแห่งความสิ้นอาสวะกิเลสนั้นต่างหาก เราจะทำความภาคความเพียรเดินจงกรมภาวนาอะไรก็ตาม ทำเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลส มันคนละเรื่องกัน เส้นทางมันแบ่ง ส่วนหนึ่งเป็นโลกี อีกส่วนหนึ่งมันเป็นโลกุตระ ส่วนโลกีก็เป็นเรื่องของโลกีส่วนโลกุตระก็เป็นเรื่องของโลกุตระ